ควยเลยอ่ะเราเป็นควยเลยล่ะฮะ
เดี๋ยวฝีมือตกมาบอกมือนะ
เขาบอกว่าหาปืน LM7 5.8
ไอ้น้องกูมาแล้วหาน้องกู เฮ้ยตามจากไหนอะ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนบ้านตู้เย็นเนี่ย
ไปน้องลุย
ต้ามึงอนุมัติต้าน้องอนุมัติโพสได้ไหม
มาต้า
ได้เลย
ไหวได้น้อง
ผมซื้อขายนะ
ไม่ใช่ต้าอนุมัติโพสที่ขายของได้ไหม
เก็บไหว
อะไรนะ
อาต้า
กลุ่มไหน
กลุ่มวอสิสยามอ่ะ
ได้ผมอนุมัติได้
อนุมัติให้พี่หน่อยดิพี่โพสไปสองโพสเนี่ยเป็น10 ชาติแล้วเนี่ย
ได้ดิได้ได้
ตั้งแต่ 11 โมงเช้าอ่ะ
เอาไม่มีว่ะ
ให้ผมอนุมัติไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยพี่โพสไปอีกสองโพส
ในโพสต์มีไว้ต้า
อ๋อเพิ่งโพสต์ ในโพสต์อะไรพี่เดี๋ยวแป๊บนะดูบ้านตู้เย็นก่อน
โพส พี่โพสขายกระเป๋ากับกล่อง58แล้วก็
เอา
เอออันนั้นนะโพสต์แล้วไอ้กระเป๋า100 กว่าใบอ่ะใช่ไหม
ใช่เหรอดีพี่ไม่เห็นโพสตัวเองเลย
เอา
แย่เลย
เอาดีๆถ้ามันโพสมันก็ต้องอนุมัติแล้วสิ
ผมเป็นคนอนุมัติอันนั้นแล้วผมจำได้
อ๋อเอออนุมัติแล้วเนี่ย14 นาทีที่แล้วเนี่ย
ใช่
เก็บของข้างนอกไม่ได้เลยว่ะ จะได้จะ
คืออะไรแม็กยากูจะหมดกูยิงไง
โอ้ย เอายามาน้อยก็ไม่พอใช้เอามาเยอะก็ไม่ได้ใช้
จริงครับจริงครับไม่พอใช้เนี่ย
เอ้ยสัตว์แม่งคนตีนพอกูบอกแชทไม่ตอบ เอกูลงไปเล่นแล้วไอ้ที่
ต้าไงวะ
อุ้ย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 666 690
เนี่ยแม็กเหลือสองนัดเองแป๊บนะเนี่ยพอมา3-4แม็กแป๊บเดียวหมดแล้วเนี่ยต้องกดอีกอะ
โอ้โห
ได้
มาตู้เย็นนี่แบบโคตรนัว
ไอตัวยิงกูอยู่ไหนอ่ะมันไม่ใช่ไอตัวหกไม่ได้ยิงกูอ่ะ
ให้ตัวละเม็ดพอเบบะเบบะ อะ
นัดขึ้นมาเก็บนัดขึ้นมาเก็บไก่เก็บแล้ว นัดไก่เก็บยายไก่เก็บยิงไปของ
พี่อยู่ไหนวะ
โอ้ยแอบยิงหน่อยยิง
อ้าว ระเบิดเรียบร้อยไอ้น่ะไอ้ใครระเบิดไว้ไอ้นัทเหรอ
ใครแอบยิงหน่อยยิงจัดที่พวกเนี้ย
โน่นอะอยู่บ้าน
ส่งกูขาย70มึงจะต่อเหลือ50ไม่พอใจกูเปิดหาตัวไปขาย11ไงไอ้เหี้ย
สาหร่ายอะเห็นนะ
เออ
ไอ้สัส
อันหนึ่งหนึ่งแม่งเลยเจ๊
เอาเลย
ลองกับมันก่อน
ผู้หญิงกับผู้หญิงคุยกัน ผู้หญิงมาทักซื้อผู้หญิงใส่แว่นเลย
เป็นนายเป็นนายหมดเลยนะ
ที่ผู้หญิง
โอ้โห
รับเป็นนายหมดเลยเป็นนาย
เออ
เออกูเอาเฟซเมียกูมาขายเป็นนายเลย This is awesome! Come and get some! จะเฟซกูเฟซ This is awesome! ไอ้เหี้ยโลกเห็นรูปยังวะ
เห็นแล้วพี่
น่ะพี่โดนแบนรูปนั้นน่ะ3 วัน
ต้าอยู่ไหนวะน้อง
ไปบ้า
บ้านตัวเย็นไหม
บ้า
วิ่ง ชิวๆเลย
บ้ากว่า
อยู่
เพื่อนโดนเหรอ นึกว่าพี่มาร์คกูจะตายห่าละ
มาพี่เซตท้ายแล้วจะตายไปตายช้าผมไปอยู่ดีอ่ะ เล่นของน้ำเลย
โอ้ยไอ้ควายนี่
โอ้ย ฝีมือตกวะไม่ได้เล่นนาน
เล่นทุกวันไอ้เหี้ยเลย
ใจเย็นได้มาร์คใจเย็นนะ มาร์คอยู่ไหนมาร์คช่วย
ยากูจะหมดแล้วเนี่ย10 กว่าอันนะเก็บ
ผมอยู่บ้าน อยู่เต็นท์ไหม
เบสเหรอ
ใช่
บ้านตู้เย็นมีนะ
ก็ถือว่าฝีมือยังได้อยู่แต่ก็ถือว่าตก
เออสุดยอด โอ้โหมันยิงกูทุกมุมเลยว่ะไอ้เหี้ยกูอยู่กลางแมปน้อง
พี่โดนตรงไหนว่ามา
ขอ
ผมช่วย ตายตายบ้านตัวเย็นตาย
โอ้เออสวย แม่โดนทุกมุมเลย
สวย หมดแล้วมั้งพี่
หมดแล้วมั้งเดี๋ยวดูบ้านตู้เย็นก่อน
190อะวะ ไม่โดนเลยอะไรวะ
ใช่นอนหัวโผล่เลยวะ
ไหน190เหรอ
พี่มาร์คนอนหัวโผล่วางใต้
คล้ายๆพี่แต่ไม่น่าใช่
อันนี้ไป5.8
อันนี้58 vs
มีกระเป๋าป่ะเนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องใช้
เข้าไปในบ้านละ
เอาเราเข้าไปจะโดนรวบป่ะ
ไม่โดนหรอก
กระเป๋าดาวเปล่า
มันมีตัวเดียว
ไม่เอา
ตายละ
รับพี่
เหรอ
เก็บไม่หมดเก็บไม่หมด
พี่เก็บติดไหม
ประมาณ
มีเปล่าปะ
ฮะ
มีเปล่าปะ
กระเป๋าไหนนะ
สวยเลย
ได้ไหม
มีกระเป๋า
โอ้โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนหลังหลอยเอื้อ
เฮ้ยตกใจหมด
โอ้ย เข้าหัวเข้าหัว
นี่ครับ
ไม่อย่ามา นู่นเต็มหมดเลย
ให้มันงดเข้ามานะจ๊ะมันงดเข้ามานะจ๊ะ
เอ้าใครอะใครเนี่ย
ไม่ใช่เพื่อนเหมือนกันนะ
ตาย
ตาย
ซีจัดซีจัดซีจัด ตายตายแน่
ไม่ทิ้งหรอก
โอ้โหโคตรเยอะอะ
นะพี่
ดูดิโปรเทคความเป็นรอยอะ
ตายตา
สวยเลย มีนี่ตัวนึงอยู่ข้างใน
พี่มาตรงนี้มีพี่มาตรงนี้มีตัวพี่ตรงประตูรถอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยตู้ตั้งแต่25 บาท
ซื้อไว้เก็บ
มึงไปอยู่ไหนมาไม่ไปดู
เฮ้ยมาตัวเปล่าเลยที่นี่ก่อนนี่
เออมาร์คคุยเฮ้ย
มีปืนไหมล่ะพี่
นี่พี่เอาปืนมา
โอเค เก็บเลย มาอีกแล้ว
ข้ามาเด้อบอกมากูรีบแพ้
เอากระเป๋าใหญ่มาดีกว่าปะกระเป๋าแค่นี้ไม่พอ นี่ก่อน
โอ้โหได้
โอ้ยยิงตัวเปล่าไม่ตายเหี้ย
พอๆกันนะ
เข้าหัวใครวะน่ะ
เข้าหัวพี่ไม่ตายปะ
ต้องเอาปืน103 230มายิงวะลงมา
ไอ้ฟิวเตอร์นี่มันยิงอยู่ไหนวะ
น่าจะพูดแหละเนาะบ้านเก่าเรา ชอบยิงไกลๆมา
บอกว่าเซตท้ายเซตท้ายกูลงอีกแล้วไอ้เหี้ยงงว่ะ เกมมันดูดหรือเปล่าเนี่ย
เก็บดูเก็บ
เฮ้ยฝีมือตกแล้วไม่แม่นเลยวะอ๋ออ๋อ
ดีแล้วพี่ดีดีกว่าหิวดูดนะ
<laughs>
โอ้ติดที่อะไรเนี่ย
ตาย
ไปไหนดีครับไปโพสไหมไม่มีอะไรเลยบ้านตู้เย็นอ่ะ
โพสต์เหรอ
ใช่
ดีเหมือนกัน
เผื่อโพสมี5ปอง58ให้ยิงมั้ง
มา
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
ห้ามหลบนะ
พี่ดูบ้านเก่าเหรอ
ห้ามหลบนะ
เจ็บแล้ว
บ้านเก่าจะมี
58เจ็บมากข้างหน้า
ตาย
เจ็บแล้ว
กลับตายหนึ่ง
ตายแน่สวย
ไป เจ็บเจ็บเจ็บพี่เก็บมามานี่มึงกับกูยาวๆอ่ะ
เอ้ย มึงมึงขังมัน อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
คืออะไร
ส่วนหัวกูไม่เดียว
โอ้โห หลังยิงกู
ไอ้มันให้นัดหัวสองเลยวะไก่นอนเก็บ
ใช่พี่
มันตื่นเลยไหนวะ
ถ้ามันให้ผมหัวสอง
ไก่นอนเก็บอยู่ตรงตู้ดำ
เครื่องค้างก็พี่ เกินไม่ไหว
มันคมจัดเลยดูดิ
หัวสองเลยเหรอ
รออะไรอะพี่ ปืนมันปืนยังอยู่ อยู่เลย ตัวมันอันนี้เหรอ
มันยิงหรือว่าเรายิง
มันอันนี้ หายเจอจริงเหรอพี่ อย่างตัวมันพังมันก็พูดแต่แล้วควย
หมดยังต้าไม่โพส โอ้โหหมุนทำไมเนี่ยไก่ ไม่มีอะไรใช่ไหมข้างใน
ไม่มีตายมาละ
โอเค หลังโปรดยิง
มีตู้
โอ้โหหมาแดงนี่ไง
ตายตาย
เบอร์น้อง มีคนเก็บของพี่เลยคน
เออ มือถือสั่ง ครับ
เฮ้ยพี่น้องผมโดนโลบัส
ไอ้โพสมีนาต้า
พี่น้ำ
เอาระวังหลังยิงต้าหลังยิง
พี่น้ำเก็บพี่น้ำเก็บเร็วเร็วพี่น้ำเก็บเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่มียา
เอานี่เอานี่พี่น้ำพี่น้ำพี่น้ำพี่
นัดเก็บไปได้เก็บไป
เอาติดแล้ววะ
น้ำ
ว่าไงไม่นนตาย
ไอ้อบังพาบินหนีเลยว่ะพี่นะ
<laughs> เรียบร้อย
เออ
อบังพาบินหนีเลยว่ะ
อืม
ขัดเลย กูมืดตลอดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มีไก่อยู่ล่างตึกอะ
ไอ้เวียสมา
ไม่ใช่ล่างตึกดิล่างบ้านตายแล้ว
เวียสมา อ๋อข้ามมาแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
บอกครับแปะไปเก็บไปแล้ว
เคลียร์ของเคลียร์ของ เก็บอะไรไว้เนี่ยมาเก็บละ
ระเบิดบึ้มอ่ะบอกเลย
ไปใช้โล่
ใครใครระเบิด
ถ้ากูระเบิดอ่ะ
ถ้าพี่มาตายอ่ะ
อ๋อ ไม่ตายเหรอเหี้ย
<laughs>
ตายกูก็ของก็เป็นของกูอะแค่นั้นแหละ
มีคนรอ backup ข้อมูลอยู่ตอนนี้รอเก็บ
เออ
ตาย ใครยิง
มันมีหลังโบสถ์ยิงเนี่ยมันยิงหลังโบสถ์อะ
โอ้โหไอ้ใหม่บังกูเต็มจอเลยไอ้เหี้ย
เต็มจอเลยเหรอ
เออ เต็มกล้องอ่ะ นี่ยิงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ อุ้ย กูโดนร้อย กูโดน120ยิงตายกูโดนไอ้นี่บาเตอร์ธรรมดายิงตายไอ้สัตว์
น่าจะโดนเปิ้ล
ว่าแล้ว โอ้โห
นี่ไง
ของเยอะชิบหาย
ต่อไปน่าจะเป็นศพผมละ
ตาลังไม่ตายตาแข็งไว้
จะพยายามไหม
ตาไหวตาไหว เชี่ยมาร์กไม่เงียบเลยนะไอสัตว์ไม่บอกกูด้วยนะว่าล็อกหัวกู น้องกูไหวน้องกูไหว
เดี๋ยวบอกก่อน
ไอ้มาเอาหกมา
ยี่นี่โดดเป็นจิงโจ้อะ
อยู่ไม่อยู่ที่กู
อยู่นี่อยู่นี่พี่
ใช่
เก็บไว้อยู่
โอ๊ย กูโดนยิงอีกแล้วยาอยู่ไหน
งมดิพี่งมงม เร็วเร็วเร็ว
มา มาแล้วต้า
เอื้อ
เอาอีกอะศพพี่มาร์คกูไปอีกอะเวล6ด้วย ได้ข่าวพี่โดนหลอยจากบ้านป่องใช่ไหม
กูตาย
ตาย
ตา ตายน้อง
ตาย
มีอีก มันหันมาทางอื่นได้ไหมไม่หันมาหากู
ตาย ตายละ
หัน
ตาย
ไป
หมดแล้วมั้งยังพี่เต็มเลยโปรเทคโอ้โหเป็นร้อยอะ เฮ้ยตายกูเหอะมึงอ่ะเออ ตาย มีสองตัวพี่
โอ้ยโอ้ย
มือละ นี่ตายแน่
ตายแน่กูตายแน่
เฮียโด
ตายตาย
นทุกทาง
เออ <laughs> กูไม่จะหมุนไปทางไหนแล้ว ตัวเป็นตัวข้างใน เจ็บมาก
โอ้โห ยิงติดแต่ตู้ไอ้พวก
ยิงไม่ถูกเลย
กูจะตายกูจะตาย
แข่งไว้นะพี่
แข็งอยู่น้อง
มาละ
โอ้โหเรียบร้อยกูระเบิด เยอะไปอ่ะ
ใช่
สวยซะสองหัวเลยหก
โคตรเยอะ
เกิดใกล้อยู่
หมดแล้ววะ
อยู่ข้างในอ่ะหัวหกอ่ะตา ไปเก็บหัวหกหมดเลย เนี่ยมันตัวนี้อิ่มมากไอตัวนี้อิ่มมาก ไอนี้อิ่มมาก คามันตะ เอาหกมาเอาหกมา
เฮ้ย
ใครตาย
ชิบหายแล้วยาแม็กยาหมด
กูตายอีกแล้วอะไรอ่ะมันเบิ้ลกูเหรอไอ้เหี้ยแบบเลือดกูไม่ทันได้ปั๊มอ่ะ
โอ้โหสัตว์เอ้ย
หมดแล้วเว้ย
มีอีกมันมีอีกตัวนึงอ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ ที่มันอิ่มๆเลยมีตัวนึง
หมดแล้ววะยังเนี่ย ยิงไม่ถูกอันนี้ เจอละอยู่นี่อ่ะเบอร์หก
ใครมัน ใครมันเข้าไปยิงกันต้าข้างในคุณว่ามันยิงใคร ต้าซื้อของอยู่เหรอ
ใครใช่มันแม็กผมหมดอ่ะ
แขวนมันเข้าไปเต็ม มันตายยังไอ้หกอันนั้นอ่ะ
มันได้ยังนะ
มีตัวเดียวอ่ะที่มันมีหกอ่ะ
I
เดี๋ยวเรา
want it all, right and wrong. In your love, I feel no harm. With every heartbeat, time stands still. In this light, I feel the thrill.
โอ้อะไร
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking.